พาทุกท่านมาชมโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งของ เมือง นครชุม โบราณสถานแห่งนี้ชื่อว่า วัดหม่องกาเล ครับ ในส่วนของวัดหม่องกาเลพูดคุยเรื่องชื่อกันก่อนนะครับ ที่นี่สันนิษฐานว่าเป็นพื้นที่ที่จับจองของชาวพม่าชื่อว่าหม่องกาเละ การตั้งชื่อสถานที่จึงชื่อวัดหม่องกาเล เหมือนวัดหนองยายช่วยก็จะเป็นพื้นที่หนองน้ำยายช่วยก็จะเป็นวัดหนองยายช่วยครับ การตั้งชื่อก็เป็นการตั้งจากการสันนิษฐานว่าตั้งตามชื่อชาวพม่าที่มาจับจองพื้นที่ในสมัยก่อน เพื่อทำไร่บริเวณนี้ก็คือหม่องกาเละ ที่นี่ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดหม่องกาเล ด้านหน้าจะเห็นวิหารที่เป็นอิฐก่อ มีผนังด้านข้าง เป็นพื้นที่เตี้ยๆนะครับไม่สูงนี่คือลักษณะของวัดหม่องกาเล ฝั่งนี้ของวิหารจะเป็นอาสนะสงฆ์ครับเป็นที่นั่งสำหรับสงฆ์ปฏิบัติกิจปฏิบัติ สังฆกรรมต่างๆด้านหลังของวิหารจะต่อเชื่อมไปจนถึงมุขของ ซุ้มพระพุทธรูป ขององค์เจดีย์ซึ่งลักษณะนี้จะพบไม่บ่อยแต่ว่าเป็นการสันนิษฐานว่าน่าจะให้สะดวก ครับให้สะดวกในการออกจากเดินออกจากวิหารเพื่อ มาสักการะองค์พระพุทธรูปแล้วก็องค์เจดีย์ประธาน เมื่อเราเดินรอบมาด้านนอกครับเราจะเห็นลักษณะโดดเด่นอย่างหนึ่ง ของเจดีย์ประธาน จะเห็นซุ้มมุก ซุ้มผ้าที่ยื่นออกมา คาดว่าเดิมน่าจะเป็นการยื่นออกมาทั้งสี่ทิศเมื่อเทียบกับ วัดหนองลังกา ในลักษณะทรงเจดีย์คล้ายกัน แต่ปัจจุบันด้านที่อยู่ฝั่งทิศตะวันตกจะไม่เห็นมีมุกยื่นออกมานะครับ ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงท้องไม้ บัวคว่ำบัวหงายด้านล่างขององค์เจดีย์มีการเจาะช่องที่เป็นศิลปะ ที่พบที่วัดหนองพิกุล วัดหนองลังกาเป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากผู้กาม ที่มีการเจาะช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ที่เป็นช่องลึกเข้าไป เดินไปรอบๆที่นี่จะมี น้ำล้อมรอบเรียกว่าเป็นอุทกสีมาซึ่งเป็นลักษณะของโบราณสถานฝั่งเมืองนครชุม คือมีน้ำล้อมรอบ โบราณสถาน ครับเป็นคลองน้ำนั่นเอง ในส่วนของซุ้มพระพุทธรูปนะครับมีอยู่ด้านหนึ่งที่ยังพอหลงเหลือร่องรอยให้เห็น ลักษณะโครงสร้างครับ ที่มีความใหญ่ เดินเข้าไปด้านใน ก็จะเห็นเหมือนมีร่องรอยของ ทรงกลมหรือ ร่องรอยที่น่าจะเกี่ยวข้องกับฐานพระพุทธรูปมุมนี้ มองลึกขึ้นไปด้านบนนะครับเราจะเห็นบัลลังก์สี่เหลี่ยม ลักษณะเจดีย์ทรงระฆังลังกาจะมีบัลลังก์ อยู่ด้านบนก่อนที่จะถึงปลียอดจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือโบราณสถาน วัดหม่องกาเลเมืองนครชุม ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับอยู่ในส่วนหนึ่งของ พื้นที่มรดกโลก กำแพงเพชร เราเดินมาสำรวจรอบๆจะไม่หลงเหลือร่องรอยของเจดีย์รายซึ่งปกติจะมีเจดีย์องค์เล็กๆตั้งอยู่รอบ ครับที่นี่ไม่มีเจดีย์ราย ก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นช่วงของการขุดค้นหรือถูกขุดออกหรือ ช่วงของการบูรณะนั้นได้ หายไปในช่วงนั้นนะครับเพราะผ่านกาลเวลา ครับผมให้ชมมุมโดยรอบ ครับของโบราณสถานที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่ง ชื่อว่าวัดหม่องกาเลทบทวนเรื่องชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อท่านสมาชิกได้ชมมา ที่นี่ก็ไม่ได้สันนิษฐานว่าในในช่วงเวลาแต่ก็จะพูดเฉพาะเรื่องของชื่อขึ้นมาว่า ชื่อน่าชื่อน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่แห่งนี้ในอดีตบริเวณดงเศรษฐีบริเวณนี้นะครับ ดงหรือว่าทุ่งเศรษฐีบริเวณนี้จะเป็นที่ที่ ชาวพม่า เข้ามาจับจอง บางส่วนจะทำเรื่องของไม้ป่าไม้บางส่วนก็จะมาทำไร่ทำสวน พื้นที่ตรงนี้ชาวพม่าที่จับจองในสมัยนั้น ชื่อว่าหม่องกาเละนะครับ ทางวัด ที่นี่จึงถูกตั้งชื่อว่าเป็น วัดหม่องกาเลเพราะฉะนั้นท่านที่สงสัยสนใจเรื่องชื่อ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ ชื่อว่าวัดหม่องกาเลอันมีชื่ออันมีชื่อมาจากการสันนิษฐานสถานที่คล้ายๆกับอีกวัดหนึ่งที่ชื่อวัดวัดหนองยายช่วย เพราะจะอยู่ในพื้นที่ หนองน้ำนะครับพื้นที่บริเวณหนองที่เป็นของหนองของยายช่วยก็จะชื่อวัดหนองยายช่วย ที่เราจะไปชมเหมือนกันครับที่วัดหนองยายช่วยก็เป็นโบราณสถานอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ บางจุดก็ยังไม่ได้รับการบูรณะใดๆนะครับ แต่ก็ทำให้เราได้เห็นความเป็นเดิมๆของโบราณสถาน ที่ถูกทิ้งร้าง นี่คือวัดหม่องกาเล วัดนี้ ตั้งอยู่บนเส้นทาง ถนนพระร่วงครับหรือถนนตาพระร่วง ที่ถูกกล่าวถึงในเรื่องของยุคสมัยหรืออาณาจักรสุโขทัย ขอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็ได้เชื่อมโยงเรื่องราวนะครับ นี่คือช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นแบบศิลปะพุกามที่พบเห็นที่วัดหม่องกาเล แล้วเราก็ได้เห็นการทำการเชื่อมโยงระหว่างวิหาร ครับเชื่อมวิหารกับส่วนของซุ้มพระพุทธรูป ครับเชื่อมวิหารกับส่วนส่วนของซุ้มพระพุทธรูปเข้าหากัน ทำให้ไม่ต้องออกจากด้านหลังวิหารก็สามารถเดิน มาด้านหลังวิหารเพื่อที่จะ ใช้องค์พระพุทธรูป ของเจดีย์ประธาน เป็นพระประธานของวิหารไปด้วยในตัวนะครับ มุมนี้ยังคงเห็นทรงของฐานของพระพุทธรูป ที่อยู่ด้านในซุ้มมุกพระพุทธรูปด้านนี้ ของเจดีย์ประธาน ก่อนจะจบคลิปก็นำเสนอมุมกล้อง เผื่อท่านเดินทางมา เพื่อที่จะชมแล้วก็ถ่ายภาพ ที่เมืองนครชุม วัดหม่องกาเล ครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่สวยงาม ในฤดูกาล ที่ใบไม้ร่วงแล้งๆ ครับ ให้ท่านได้รับชมนี่คือโบราณสถานเมืองนครชุม วัดหม่องกาเล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองปกป้องพี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชม อย่าลืมติดตาม แชร์ให้เพื่อนเราได้ชมเรื่อยๆนะครับท่านจะได้ชมอย่างครบถ้วนของมรดกโลกกำแพงเพชร